Monster Paradise ตอนที่ 156 ข้อมูลฟรี ขณะที่คนส่วนใหญ่ยังคงขุดวัชพืช บางคนก็เริ่มรับรู้ถึงตัวตนของบริษัทวัชพืช หลินฮวงได้ทำการสืบสวน และยืนยันว่าบริษัทนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการประเมิน วัชพืชนั่นหมายความว่าอะไรกัน หลินฮวงกลับมาที่จัตุรัส พยายามหาเงื่อนงำขณะที่ออกจากบริษัท จากนั้นเขาก็ค้นหาผ่านหน้าเพจนักล่าด้วยใบอนุญาตนักล่าระดับทองแดง เขาใช้คำว่าวัชพืช เมืองเป่ยซวน และเมือง 7B24 หลังจากค้นหาอยู่สักพัก เขาก็ไม่พบสิ่งที่เป็นประโยชน์ ไม่มีอะไรเลย หลินฮวงขมวดคิ้ว ขณะที่รู้สึกว่าเขามาถึงทางตัน หากฉันเป็นนักล่าจริงๆ ฉันควรจะทำอะไรหากฉันไม่สามารถหาข้อมูลบนเครือข่าย และหน้าเพจนักล่าได้ หลินฮวงพึมพำกับตัวเองขณะที่พยายามจะเปลี่ยนมุมมองของเขา หวังที่จะคิดจากมุมมองที่ต่างออกไป ขณะที่เขากล่าวเช่นนั้น เขาหยุดเดินทันที เขาเงยหัวขึ้นและพูดกับตัวเอง ฉันแน่ใจต้องมีการหาข้อมูลทางอื่น และบางทีอาจเป็นทางที่ผิดกฎหมาย หลินฮวงเปิดแผนที่เมืองเป่ยซวนขึ้นด้วยแหวนหัวใจจักรพรรดิเขา และมองหาตำแหน่งของตลาดมืด เขาเดินไปในตรอกซอยที่ไร้กล้องวงจรปิด และเปลี่ยนใบหน้าเขา เขาสวมชุดสูทสีดำพร้อมกับเสื้อคลุมสีเทาสวมทับก่อนที่จะเดินออกจากตรอกซอย เขาขึ้นรถและมุ่งหน้าไปยังตลาดมืด ชั่วโมงต่อมาเขาก็มาถึง หลังจากที่จ่ายค่าเข้า เขาก็เดินตรงไปบนถนน หลินฮวงได้เรียนรู้มาว่าเขาควรจะมองหาสิ่งใดจากตลาดมืด และควรจะทำตัวอย่างไรในตลาดมืด จากตอนที่อยู่ในค่ายฝึกอีกาม่วง เขาวางมือบนกระเป๋า และเดินบนถนนโดยไม่แสดงท่าทีอะไร ถนนค่อนข้างเงียบ และเขาก็ดึงดูดความสนใจจากคนบางคน อย่างไรก็ตาม ไม่มีใครต้องการจะมายุ่งกับเขา เพราะหน้าที่เต็มไปด้วยแผลเป็น ในไม่ช้าหลินฮวงก็พบบาร์ และขณะเดินเข้าไป เขาก็สังเกตเห็นสายตาของทุกคนจับจ้องมายังเขา เขาเมินเฉยและเดินตรงไปยังที่นั่งหน้าบาร์ และนั่งลง เขาเคาะโต๊ะด้วยนิ้ว3ครั้ง และกล่าวกับบาร์เทนเดอร์ ขออักษรดำแก้วหนึ่ง บาร์เทนเดอร์เป็นชายหนุ่มผอมสูง เขามองหลินฮวงและส่งเครื่องดื่มสีดำให้เขา หลินฮวงยิ้มขณะยกแก้วขึ้น เขามองตัวเลขที่ถูกสลักลงบนใต้แก้ว B012 หลินฮวงเดินไปห้องใต้ดินพร้อมกับแก้ว เมื่อมาถึงทางเข้าห้อง B012 หลินฮวงก็สังเกตเห็นแสงสีเขียวภายในห้อง เขาเดินตรงไปในห้องและมันดูเหมือนจะเป็นออฟฟิศ ด้านหลังมีโต๊ะไม้มะฮอกกานี มันมีชายวัยกลางคนที่สวมแว่นกรอบตาสีดำซึ่งกล่าวกับเขา นั่ง หลินฮวงถอดเสื้อคลุมและแขวนมันไว้ที่ขาตั้งข้างประตู และนั่งลง เขาวางแก้วลงบนโต๊ะและหันก้นแก้วที่มีหมายเลขไปทางชายคนนั้น เขามองมาที่แก้วและยิ้ม คุณอยากรู้อะไร ง่ายๆ วัชพืช หลินฮวงกล่าวว่าเขามาที่นี่เพื่ออะไร วัชพืช เขาดูประหลาดใจเมื่อได้ยินคำพูด แต่ในไม่ช้าเขาก็พูดต่อ คุณอยากรู้อะไรเกี่ยวกับวัชพืช ทุกสิ่ง หลินฮวงพูดและกล่าวเสริม โดยเฉพาะที่ข้องเกี่ยวกับเมืองเป่ยซวน เข้าใจแล้ว โปรดรอสักครู่ ชายคนนั้นเปิดดูหน้าข้อมูลอยู่หลายหน้า อย่างไรก็ตาม ภาพนั้นกลับมีสีทึบ และด้านที่หันมาทางหลินฮวงกลับเป็นสีดำ หลินฮวงไม่อาจเห็นอะไรได้ ไม่นานนักเขาก็พยักหน้าให้หลินฮวง มันจะมีค่าใช้จ่าย 18,000 ล้านเครดิต นั่นไม่ถูกเลย คุณมั่นใจนะว่าข้อมูลนี้มีค่า หลินฮวงมองชายคนนั้นด้วยใบหน้าไร้อารมณ์ อย่ากังวล มันจะคุ้มค่ากับราคาแน่นอน เขาตอบกลับด้วยรอยยิ้ม ตกลง หลินฮวงพยักหน้า โปรดโอนเงินไปยังชิปแลกเปลี่ยน จากนั้นเขาก็ส่งชิปสีเขียวขนาดเท่านิ้วโป้งมาให้ วัตถุประสงค์ของชิปแลกเปลี่ยนก็เพื่อหลีกเลี่ยงรายละเอียดส่วนตัวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง จากการถูกลอบปล่อยไปที่อื่น ผู้ซื้อจะต้องโอนเงินไปยังชิปแลกเปลี่ยน และผู้ขายจะดึงเครดิตไปยังบัญชีของตน ด้วยเหตุนั้นจะไม่มีใครรู้ถึงรายละเอียดบัญชีของฝ่ายตรงข้าม ยิ่งไปกว่านั้น ชิปแลกเปลี่ยนยังไม่บันทึกรายละเอียดส่วนตัว เพราะเมื่อการสแกนเสร็จสิ้นและมีการโอนเครดิตไปแล้ว รายละเอียดบัญชีจะถูกลบโดยอัตโนมัติ จะไม่มีปัญหาเช่นข้อมูลส่วนตัวรั่วไหล เมื่อเทียบกับการทำธุรกรรมที่ไม่ระบุตัวตนกับแหวนหัวใจจักรพรรดิ ชิปนี้มีความปลอดภัยกว่ามาก หลินฮวงรับชิปมาและโอนเงิน 18,000 ล้านไป และส่งมันคืน ชายคนนั้นวางชิปไว้ข้างๆ และนำชิปสีดำออกมา จากนั้นเขาก็สแกนแหวนหัวใจจักรพรรดิลงบนชิปสีดำ และมันก็โอนข้อมูลที่หลินฮวงได้ถาม ในไม่ช้าการโอนก็เสร็จสิ้น หน้าทุกหน้าถูกปิดลง ชายคนนั้นก็ส่งชิปสีดำให้หลินฮวง ทุกสิ่งที่คุณต้องการอยู่ในนี้แล้ว หลินฮวงพยักหน้าและรับชิปสีดำมาจากเขา เขายืนขึ้นและพยายามจะออกไปหลังจากสวมเสื้อคลุม ทันใดนั้นชายคนนั้นก็พูดขึ้นอีกครั้ง ฉันจะให้ข้อมูลส่วนหนึ่งแบบฟรีๆ หลินฮวงหยุดทันที มีใครบางคนมาที่นี่ประมาณ1 ชั่วโมงก่อนหน้าคุณ และเขาก็ถามบางสิ่งที่คล้ายกับคุณ เขาดูไม่เป็นมิตรนัก คุณอาจจะต้องระมัดระวังตัวหน่อย เขาเตือน ขอบคุณ หลินฮวงกล่าวแต่ไม่ได้หันกลับไปมอง เขาเดินออกไปหลังจากที่ขอบคุณ เขาออกจากบาร์และตลาดมืดด้วยหัวใจที่เต้นกระหน่ำ ฉันมาถึงตอน 11 โมง คนที่มาเร็วกว่าฉัน1 ชั่วโมง นั่นหมายความว่าเขามาถึงตอน 10 โมง การประเมินเริ่มตอน 9 โมง มันจะใช้เวลา1 ชั่วโมงจากการนั่งรถจากสมาคมนักล่ามาที่นี่ นี่หมายความว่าเขามาที่นี่โดยตรง ทันทีหลังจากการประเมินเริ่ม คนคนนี้ไม่ได้ไปบริษัทวัชพืช คนที่มาตลาดมืดเพื่อค้นหาข้อมูลอาจจะเป็นคนที่มาจากโลกมืด หลินฮวงคิด มันไม่ใช่ครั้งแรกที่โลกมืดได้แอบส่งคนเข้ามาในสมาคมนักล่า แน่นอนหลินฮวงไม่แน่ใจ 100% เขาอาจจะเป็นคนฉลาดมาก และมองผ่านรายละเอียดที่หลินฮวงไม่เห็น และมุ่งตรงมาตลาดมืดทันทีโดยไม่ไปเยือนบริษัทวัชพืชเช่นเขา Monster Paradise ตอนที่ 162 เด็กสาวผมหางม้า หลังจากออกจากตลาดมืด หลินฮวงก็หยิบเอาชิปสีดำที่เขาซื้อมาเมื่อแน่ใจว่าอยู่ในที่ปลอดภัย จากนั้นเขาก็สแกนข้อมูลด้วยแหวนหัวใจจักรพรรดิ และนั่นก็ทำให้เขารู้ว่าวัชพืชหมายถึงอะไร วัชพืชเป็นยาเสพติดขั้นสูงที่ชื่อว่า ZC ผู้คนในโรงงานจะเรียกมันว่าวัชพืช และคนนอกจะไม่ทราบชื่อดังกล่าว ยาเสพติดจะอยู่ในรูปของคริสตัลสีดำและไม่มีกลิ่น อย่างไรก็ตาม ตัวที่มีจำหน่ายในตลาดจะมีกระบวนการและอยู่ในรูปแบบของผงแทนคริสตัล ส่วนผสมหลักของยาไม่เป็นที่รับรู้ แต่ทว่ามันจะก่อให้เกิดอาการหลอนประสาทที่รุนแรงซึ่งตอบสนองกับพลังชีวิตของคน ทำให้มันรุนแรงกว่ายาเสพติดปกติ มันถูกเรียกว่ายาเสพติดขั้นสูงเพราะมันถูกบริโภคโดยคนที่มีพลังควบคุมพลังชีวิตของพวกเขาได้อย่างเต็มที่เท่านั้น สำหรับคนปกติพวกเขาจะตายหากพวกเขาบริโภคยาเสพติดไป1 กรัม แม้กระทั่งเหล่าคนที่ควบคุมพลังชีวิตได้ ก็ยังจำเป็นต้องระมัดระวังเพราะตัวยาอาจทำให้เกิดความเสียหายร้ายแรงต่อสมองและอวัยวะได้ หากคนที่อยู่ในระดับเหล็กรับยาไปมากกว่า3 ครั้ง ความเสียหายที่เกิดกับร่างกายจะไม่สามารถแก้ไขได้ มีความเป็นไปได้สูงที่จะเกิดอวัยวะล้มเหลวเฉียบพลัน ซึ่งจะนำไปสู่ความตายหรือเกิดการพิการทางสมอง แม้กระทั่งเหล่าคนที่มีระดับพลังสูงก็ยังติดยาเสพติดทันทีที่พวกเขารับมันเข้าไปมากกว่า2 ครั้ง และไม่มีทางที่จะเลิกเสพยาได้ หากไม่มีคนช่วยเหลือ คนเหล่านี้จะตาย หลินฮวงมองภาพคริสตัลที่สมบูรณ์ มันดูตรงกับที่หัวหน้าผู้คุมได้แสดงก่อนหน้า งั้นหัวหน้าผู้คุมก็กำลังพูดถึงยาเสพติดนี้ เขาตระหนักได้ว่าการประเมินไม่ได้ง่ายดังที่เขาคิด จากนั้นเขาก็อ่านเรื่องวัชพืช นอกจากการแนะนำให้รู้จักกับตัวยา มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากที่เกิดจากยาเสพติด ซึ่งรวมถึงการตายของสมาชิกระดับทองบางคน หลินฮวงขมวดคิ้วขณะที่เขาอ่านรายละเอียดของคดี เขาไม่ได้ขมวดคิ้วเพราะภาพอันน่าสะอิดสะเอียน และวิดีโอ เขากลับรู้สึกถึงความไม่คุ้มค่ากับเงินที่ต้องจ่ายไปเพื่อข้อมูล อย่างไรก็ตาม เขาก็พบข้อมูลที่เขาต้องการเมื่อเขามาถึงคดีสุดท้าย ผู้สร้างวัชพืชคือผู้เชี่ยวชาญด้านยาที่วิทยาลัยนักล่า หลังจากที่ออกจากวิทยาลัย เขาสามารถสร้างจักรวรรดิของตนได้ภายใน2 ปี จักรวรรดิของเขาถูกเรียกว่าปราสาทไฮเซน และส่วนหนึ่งก็ตั้งอยู่ในเมืองเป่ยซวน ข้อมูลที่หลินฮวงซื้อมาจากตลาดมืดมีรายละเอียดเกี่ยวกับปราสาทโดยสมบูรณ์ และข้อมูลส่วนตัวเกี่ยวกับนักเคมีที่สร้างยา ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมข้อมูลนี้จึงแพง มีผู้หลุดพ้น3คนอยู่ในปราสาทไฮเซน มันเทียบได้กับตระกูลราชวงศ์ทั่วไป เพียงแค่สาขานี้ก็มีผู้พิทักษ์ระดับทอง2คน และระดับเงินกว่า30คน ท้ายที่สุดหลินฮวงก็ตระหนักถึงคุณค่าของข้อมูลนี้ วัชพืชที่มีอยู่ในตลาดคือแบบผง มันดูเหมือนว่าสถานที่เดียวที่จะได้รับยาเสพติดแบบคริสตัลจะมาจากปราสาทไฮเซน นั่นหมายความว่าเพื่อที่จะผ่านการประเมิน ฉันจะต้องขโมยมันมาจากปราสาทไฮเซนเท่านั้น อย่างไรก็ตาม เมื่อมองถึงความยากของการประเมิน หลินฮวงสามารถคิดได้ถึงจำนวนของผู้ที่จะสามารถผ่านการประเมินได้ ตามที่คาดไว้ เรากำลังถูกทดสอบเรื่องความสามารถในการหาแหล่งข้อมูล แต่การได้รับยาเสพติดถือเป็นเงื่อนไขแปลกๆ เพราะงานนี้มันซับซ้อนเกินไป หลินฮวงขมวดคิ้ว นี่ค่อนข้างเป็นไปไม่ได้ที่จะทำสำเร็จโดยลำพัง เว้นแต่จะร่วมมือกันเป็นกลุ่ม การประเมินนี้ถูกจัดขึ้นเพื่อทดสอบความสามารถในการทำงานร่วมกัน หลินฮวงคิดถึงความเป็นไปได้ หลังจากใช้เวลาคิดและสรุปความตั้งใจของผู้คุม หลินฮวงก็ส่ายหัวและสะบัดไล่ความคิด เขาอัญเชิญอินทรีอเล็กซานเดรียนออกมา และมุ่งหน้าไปยังปราสาทไฮเซน มีหลายคนที่มีสัตว์บินในเมืองเกรดบี แม้ว่าอินทรีอเล็กซานเดรียนจะหายาก มันก็ไม่ได้เป็นจุดสนใจมากนัก ภายใน2 นาที หลินฮวงก็มาถึงปราสาทไฮเซน เขาล่อนลงบนกิ่งของต้นไม้ใหญ่และเรียกอินทรีกลับ จากนั้นเขาก็โดดไปในอากาศ ร่างกายของเขาพุ่งลงไปที่พื้นราวกับลูกศร ขณะที่เข้าใกล้พื้นมากขึ้น เขาก็เบี่ยงตัวลงบนกิ่งไม้ใกล้ๆ เพื่อลดแรงโน้มถ่วง เขาจับกิ่งไว้และเริ่มเหวี่ยงตัวไปกิ่งอื่น 10 นาทีต่อมา เขาก็หยุดเหวี่ยงตัวและกระโดดไปหยุดบนกิ่งไม้ที่เขาตระหนักว่านั่นคือปลายทาง ตรงหน้าของเขาคือปราสาททรงโบราณ และมันดูเหมือนจะมีอยู่มานานแล้ว ประตูเหล็กสีแดงขนาดใหญ่ที่อยู่ใจกลางกำแพงปราสาท ด้วยหอสังเกตการณ์สองป้อมแต่ละด้าน หลินฮวงสามารถเห็นได้ถึงยามที่เดินรอบๆหอสังเกตการณ์ เมื่อสังเกตอย่างใกล้ชิด เขาก็เห็นแมลงเตือนภัยบนแต่ละหอคอย แมลงเตือนภัยเป็นแมลงที่มีสัมผัสไวอย่างมากต่อสภาพแวดล้อมรอบตัวมัน มันมีวิสัยทัศน์ที่น่าทึ่ง และทันทีที่มันสังเกตเห็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่คุ้นเคยเข้ามาในพื้นที่ที่มันกำลังปกป้อง แมลงก็จะปล่อยเสียงดังกระหึ่มราวกับไซเรน หลังจากผ่านการฝึกฝน แมลงเช่นนี้สามารถใช้เป็นสัญญาณเตือนภัยได้ หากหลินฮวงไม่ได้ใช้เนตรไร้ขอบเขตก่อนที่จะลอบเข้าไป เขาอาจจะถูกค้นพบโดยแมลงเตือนภัย กำแพงหินล้อมรอบปราสาทสูงกว่า 30 เมตร มันไม่ง่ายเลยที่จะกระโดดข้ามไป แม้ว่าจะเป็นนักล่าระดับทองก็ตาม หลินฮวงย่อตัวลงบนกิ่งไม้และซ่อนตัวหลังใบไม้หนา เขาเฝ้ามองปราสาทผ่านช่องว่าง มันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเขาที่จะเข้าไปในปราสาทโดยการแปลงเป็นวิญญาณ แต่ทว่ามันจะอันตรายยิ่งกว่าในตอนนี้ ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะลงมือในตอนกลางคืน เพียงเมื่อหลินฮวงกำลังวางแผนที่จะพักผ่อน เขาก็สัมผัสได้ถึงใครบางคนที่จ้องมองเขา เขารีบหันไปโดยเร็วและตะโกน ใครกัน ทันใดนั้นเด็กสาวคนหนึ่งก็ทิ้งตัวลงมาจากต้นไม้ไม่ไกลจากเขา เธอดูอายุประมาณ 15-16 ปี ผมของเธอมีสีทอง สว่างสดใส ซึ่งเธอมัดไว้เป็นทรงหางม้า เธอสวมเสื้อผ้ายืดสีชมพู และกางเกงยีน เธอยิ้มและถอนหายใจ จากนั้นเธอก็ยกแขนขึ้นและกล่าว สุดท้ายนายก็พบฉัน เธอดูคล้ายกับหนึ่งในผู้เข้าร่วมการประเมิน แม้ว่าเธอจะดูไม่เป็นอันตราย หลินฮวงก็ไม่ลดการ์ดลง เนื่องจากเธออยู่ตรงหน้าเขา นั่นหมายความว่าเธอคือคนที่ไปยังตลาดมืดก่อนหน้าเขาชั่วโมงหนึ่ง เธอสามารถเป็นหนึ่งในสมาชิกของโลกมืดได้ เธอเป็นใครกัน หลินฮวงถามเพื่อยืนยันสิ่งที่เขารู้ ฉันก็เหมือนนาย แน่นอน เพียงแค่หนึ่งในผู้เข้าร่วมการประเมินนี้ นายคิดว่าฉันเป็นใครกันล่ะ เด็กสาวผมหางม้ากล่าวขณะที่ก้าวไปบนกิ่งไม้เพื่อเข้ามาใกล้หลินฮวง เธอหยุดเมื่อระยะห่างระหว่างพวกเขามีเพียงกิ่งไม้เดียว เธอพบสถานที่นี้ได้ยังไง หลินฮวงถาม แน่นอนว่าต้องมาจากตลาดมืด ไม่ใช่ว่านายก็มาที่นี่ด้วยเหตุผลเดียวกัน จะมีใครรู้ถึงความหมายของวัชพืช เด็กสาวผมหางม้ากอกตาและพูดต่อ เนื่องจากนายได้ข้อมูลมาจากตลาดมืด งั้นนายก็ควรจะรู้ว่ามีผู้พิทักษ์ระดับทอง2คน และระดับเงินกว่า30คนในปราสาทนี้ มันจะไม่ได้ผลหากเราลงมือเพียงลำพัง นายอยากจะทำงานร่วมกันไหม นายมาถึงหลังฉัน40นาที แม้ว่านายจะโง่กว่าฉัน แต่นายก็ไม่ได้โง่นักเมื่อเทียบกับพวกโง่ที่พยายามถอนวัชพืช มันฉลาดกว่าหากนายเลือกที่จะร่วมกลุ่มกับฉัน เด็กสาวผมหางม้ากล่าวขณะที่มองหลินฮวง เขาไม่ได้พูดอะไรเพื่อตอบกลับคำแนะนำของเธอ นั่นทำให้เธอรำคาญและผิดหวัง เธอจึงพูดอีกครั้ง เฮ้ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันชวนใครมาเข้าร่วมกับฉันเลยนะ ที่นิ่งเงียบนั่นมันหมายความว่าไงกัน เราจะทำงานร่วมกันยังไง หลินฮวงไม่ได้สนใจที่จะร่วมมือกับเธอ เพราะเขามีความสามารถในการลอบเข้าไปอยู่แล้ว อย่างไรก็ตาม หากเด็กสาวคนนี้รบกวนเขา มันอาจจะทำให้แผนของเขาล่าช้าออกไป ง่ายมาก ฉันจะลอบเข้าไป และเอาของออกมา ขณะที่นายคอยดึงดูดความสนใจ ทันทีที่ฉันออกมาพร้อมกับของ เราจะพบกันอีกครั้ง นายจะได้รับ 30% ขณะที่ฉันจะได้รับอีก 70% เด็กสาวพูดความคิดของเธอ 70% ของ 5,000 ชิ้น ก็จะเป็น 3,500 ชิ้น ฉันจะเก็บ1อันไว้ให้กับฉัน และขายส่วนที่เหลือก้อนละ 100 คริสตัลชีวิต ฉันจะได้คริสตัลชีวิต 350,000 ก้อนจากมัน ตลกละ หลินฮวงกล่าวและหันหน้าหนี เฮ้ งั้นนายมีความคิดอะไร เธอตะโกนใส่เขา สลับกัน ฉันจะเข้าไปขณะที่เธอดึงดูดความสนใจ เธอจะได้รับมัน 30% และฉันจะได้รับมัน 70% หลินฮวงหันกลับมาและสวนกลับข้อเสนอเธอ ฉันเป็นผู้หญิงนะ และนายจะใช้ฉันเป็นตัวล่อ และฉันจะได้รับเพียง 30% หากนายอยู่ในตำแหน่งฉัน นายจะต้องการเช่นนั้นจริงๆ เด็กสาวผมหางม้ากล่าวอย่างโกรธเคือง แน่นอน ฉันจะไม่ว่าอะไรหากฉันอยู่ในตำแหน่งเธอ หลินฮวงยิ้มกว้าง ไอคนอันธพาล เธอกระทืบเท้า ใบไม้ร่วงหล่นขณะที่ต้นไม้สั่นไหวอย่างรุนแรง หลินฮวงตรวจสอบเพื่อดูว่าที่กำบังของพวกเขาปลิวหายไปหรือไม่ ผู้เฝ้าระวังบนหอคอยดูเหมือนจะไม่สนใจ เธอและฉันแยกกันลงมือเถอะ บาย หลินฮวงกล่าวและกระโดดสูงขึ้น ห่างจากเด็กสาว ฮึ แล้วนายจะต้องชดใช้ เด็กสาวตะโกนไล่หลังเขา หลังจากที่กำจัดเด็กสาวออกไป หลินฮวงก็นั่งบนกิ่งไม้ ขณะที่รอคอยให้ความมืดเข้าปกคลุม แต่สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือหลังจากที่เขาจากไป เด็กสาวผมหางม้าก็อัญเชิญหมาป่าขาวจากเหรียญผนึกมอนเตอร์ และมุ่งหน้ากลับไปยังสมาคมนักล่า